สวัสดีครับ กลับมาเจอพี่บูมอีกหนึ่งครั้งกับมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลครับวันนี้ครับพี่บูมพาน้องๆหลายๆคนครับที่เข้ามาดูวันนี้ครับจะมาเจอกับคณะนิติศาสตร์นั่นเอง ที่เราบอกว่ากฎหมายอยู่รอบตัวเรา 24 ชั่วโมง กฎหมายอยู่รอบตัวเรายังไงใช่ไหมครับก็ทุกคนครับสังเกตง่ายๆเดี๋ยวบูมเน้นให้ฟังแล้วกันครับว่าใครที่เล่น Facebook Twitter IG หรือสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองครับทุกคนรู้ไหมว่าในการที่คนสื่อออกไปหรือว่าโพสต์หรือเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนั่นเองครับตรงนี้ครับทุกคนมีกฎหมายมาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับถ้าคุณบอกว่าคุณโพสต์ไปแล้วคุณไม่ได้คิด หรือบอกว่าไม่ทันได้ยังคิดว่าการที่เราสื่อออกไปหาคนอื่นนะครับมันจะผิดยังไงเดี๋ยวนี้ครับพี่บูมจะพาทุกคนครับไปเรียนรู้ว่าการที่กฎหมายอยู่รอบตัวเรา 24 ชั่วโมง ตรงนี้สำคัญยังไงครับนะครับแล้ววันนี้ครับพี่บูมมาคนเดียวหลายคนอาจถามว่าพี่จิมไปไหนใช่ไหมครับวันนี้พี่จิมติดภารกิจครับและพี่จิมจะมาในส่วนของ EP หน้านั่นเองครับผมแล้วก็วันนี้พี่บูมมากับอาจารย์หนุ่มหล่อหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูครับขอต้อนรับเข้าสู่ พี่เหนือครับพี่เหนือสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บเดี๋ยวให้พี่
สวัสดีครับ
เหนือแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมอาจารย์บุญชนะถาสุขเสมอครับหัวหน้าสาขาวิชานิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลครับ
ครับเป็นอาจารย์ที่หล่อที่สุดในมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลนะครับผม
จริงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs> นะครับผมก็นี่ครับเป็นอาจารย์ในส่วนของคณะนิติศาสตร์นั่นเองครับเดี๋ยวจะให้พี่เหนือแนะนำน้องว่ากฎหมายมีความสำคัญยังไงครับพี่เหนือครับ
โอ้ถ้าเราจะบอกว่ากฎหมายมันสำคัญยังไงกับชีวิตประจำวันนะต้องแอบบอกเลยว่าตั้งแต่ตื่นนอน
ครับ
จนเข้านอนเนี่ยเรามีความวุ่นวายกับกฎหมายมาก
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ทุกเรียกว่าอะไรทุกๆอิริยาบถในชีวิตเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายตลอดเวลาเอาง่ายๆว่าเวลาที่เราขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปบนถนน
ครับพี่เหนือ ครับ
เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจรใช่ไหมสวมหมวกกันน็อกขับรถก็คาดเข็มขัดนิรภัยอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าทุกๆการกระทำทุกๆอิริยาบถเกี่ยวข้องทั้งสิ้นกับกฎหมาย
ครับผม ครับผม
นะครับ
เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตื่นมานะพี่เหนือการที่จะมาโรงเรียนมามหาลัยก็ต้องมีการคมนาคมตรงนี้ก็เหมือนพี่เหนือ่บอกครับต้องมีในส่วนของใบขับขี่นั่นเองนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุลงมาเกิดอุบัติเหตุปั๊บกฎหมายนี่แหละจะไปควบคุมถูกไหมพี่ดูแลเราใช่ไหมครับพี่เหนือ
อืม ใช อ่า ก็ ถูกต้อง อย่างเมื่อกี้ที่เห็นพูดถึงมาถึงเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตใช้โลกโซเชียลออนไลน์พวกนี้
ครับ ครับ
พวกเราจะทราบอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราเล่นอุปกรณ์ เล่นโซเชียลออนไลน์พวกนี้นะครับทั้ง
ครับ
Facebook Instagram เล่นไลน์อะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำในโลกออนไลน์มันไปส่งผลกระทบต่อคนอื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
กฎหมายก็จะเข้าไปควบคุมกฎหมายก็จะเข้าไปบังคับโทษกับผู้ที่กระทำความผิดด้วยเช่นกัน
อืม ครับดังนั้นน้องๆครับที่ดูอยู่นะครับในส่วนของการไลฟ์สดในวันนี้นะพี่เหนือเนาะก็อยากให้น้องๆครับเอาไปคิดการที่บอกว่าคุณจะโพสต์คุณจะสื่ออะไรถึงเพื่อนๆหรือว่าการที่ให้โลกในส่วนของสังคมออนไลน์เห็นดังนั้นครับทุกคนจะต้องมีคิดดีๆใช่ไหมพี่เหนือว่าการสื่อออกไปบางที่เราอาจจะไม่ได้คิดเราอาจจะแบบว่า
อืม อืม อืมใช
โพสต์ไปตามกระแสแต่ถามว่าตรงนี้ครับถ้า
อ่า
การที่เราทำไปแล้วมันมีผลกระทบต่อเราเราก็ไม่สมควรที่จะทำนะพี่เหนือเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้ครับพี่บูมอยู่ในห้องศาลจำลองของมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลเห็นไหมครับบอกเลยว่าความอลังการใครที่มาเรียนที่นี่ครับทุกคนจะได้
ใช่ครับ ใช้ห้องนี้เป็นห้องเรียนใช่
ใช้ห้องนี้ใช่ไหมครับแล้ววันนี้พี่บูมพี่เหนือนะครับ มีในส่วนของน้องๆที่เรียนคณะนิติศาสตร์ครับในส่วนของที่ฝึกในการทำงานนะพี่เหนือเขาเรียกว่าอะไรพี่เหนือ
ใช่ วิชาว่าความและศาลจำลอง
นั่นเองครับผมนะเดี๋ยวจะให้พี่เหนืออธิบายให้ฟังว่าน้องๆแต่ละคนครับแต่ละจุดมีความสำคัญยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็ ให้พี่เหนืออธิบายดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้กฎหมายมาก
อ่า ต้องแอบบอกอย่างนี้นิดนึงว่าศาลจำลองแห่งนี้นะครับเราจำลองมาจากศาลอาญาที่รัชดา
ครับ อ่า
ซึ่งเป็นศาลที่มีความสวยเป็นอันดับ2ของประเทศเลยทีเดียวฉะนั้นศาลจำลองเราก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันถ้าใครมีโอกาสคงไม่มีใครเข้าศาลอาญาเนาะ
ครับผม ไม่มีใครอยากขึ้นศาลนะพี่เหนือเนาะ
โอเคเอาเป็นว่าศาลเนี่ยมีความสวยในลักษณะเดียวกันนะครับเป็นเบอร์2เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งลวดลายทั้งรูปแบบนี่เป็นรูปแบบของศาลอาญารัชดาเลยทีเดียวทีนี้แต่ละคนที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าใครอยากจะนั่งแบบตรงไหนก็ได้นะครับแต่จะมีจุดมีบทบาทแต่ละที่แตกต่างกันถ้าเรานับจากหน้าบัลลังก์เป็นต้นไปนะครับคนที่นั่งอยู่ขวามือคนแรกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอัยการหรือไม่ก็เป็นทนายฝ่ายโจทก์ฝั่งนี้จะเป็นฝ่ายโจทก์เสมอนะครับฝั่งที่อยู่ขวามือของศาลหันหน้าเข้าอยู่ซ้ายมือหันหน้าจากศาลออกมาอยู่ขวามือเนี่ยจะเป็นฝ่ายโจทก์นะครับเป็นอัยการจะเป็น
ครับ ครับ อ่ะคนแรกครับ
ทนายความก็สุดแท้แต่เขาจะมีหน้าที่ซึ่งคนที่จะเป็นอัยการหรือเป็นทนายก็แล้วแต่ก็จะต้องสอบเรียนจบนิติศาสตร์นะครับถ้าเป็นอัยการก็ต้องผ่านเนติบัณฑิตก่อนแล้วก็ไปสอบ
ครับพี่เหนือ ครับ อ่า ครับผมอ่ะ
นะครับ ทีนี้คนต่อมา
อีกหนึ่งคนครับ
คนนี้นี่มีบทบาทสำคัญต่อการพิจารณาคดีมากเพราะว่าเป็นผู้ที่ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือ ศาลนะครับในการพิจารณาคดีเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์
เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์นั่นเองครับ
อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องจบนิติศาสตร์ตรงๆก็ได้นะครับอาจจะจบในสาขาอื่นอาจจบบริหารธุรกิจอาจจะจบสาขาอื่นได้เช่นกันแต่ว่าเขาจะทำหน้าที่คอยช่วยเช่นการพิมพ์สำนวนการพิมพ์ข้อความที่ศาลท่านมีคำสั่งก็จะเป็นบทบาทของเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์คอยทำหน้าที่นี้
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับและเป็นพระเอกของห้องนี้เลยทีเดียวเป็นพระเอกในของห้องนี้นะครับ
อ่ะ บอกว่าหลายๆคนครับบอกว่าเรียนนิติศาสตร์จบไปแล้วจะได้ทำงานอะไรแต่หลายคนบอกว่าเรียนนิติศาสตร์แล้วจะได้เป็นทนายความตรงนี้ครับที่หลายคนบอกว่าใฝ่ฝันมากพี่เหนือ
อ๋อการนั่งบนบัลลังก์เลยทีเดียว
ตรงนี้ การนั่งบนบัลลังก์ครับตรงนี้ครับบอกเลยบัลลังก์นี้ครับสูงสุดนะครับผมใคร
ในห้องนี้
ในห้องนี้ใช่ไหมพี่เหนือเนาะในการว่าความด้วยไหม
ในการเขาเรียกว่าในกระบวนการพิจารณาคดี
ครับ
นะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นคนคอยชี้ถูกชี้ผิด
ครับ
คนที่คอยตัดสินหรือว่าเราจะขอให้มีคำสั่งคำร้องอะไรก็ตามบุคคลท่านนี้จะเป็นผู้มีหน้าที่ในการออกคำสั่งหรือออกคำพิพากษาเรียกว่าเป็นผู้พิพากษานั่นเอง
ครับ ผู้พิพากษานั่นเองครับ
ซึ่งคนที่จะทำหน้าที่นี้ได้ก็จะต้องจบนิติศาสตร์นะครับจบนิติศาสตร์แล้วก็ไปเรียนเนติบัณฑิตแล้วก็ทำงานเขาเรียกว่าอะไรทำงานฝึกประสบการณ์2ปีนะครับให้
ครับ อืมครับผม
มีประสบการณ์ทางกฎหมายนะครับแล้วก็สอบเขาเรียกว่าสอบสนามใหญ่ นะครับสอบสนามใหญ่แต่ถ้าจบปริญญาตรีบวกปริญญาโทนิติศาสตร์ก็จะเป็นสนามเล็ก
ครับ
หรือว่าถ้าจบต่างประเทศทางกฎหมายก็จะเป็นสนามจิ๋วมีจริงๆโอกาสสอบมีเยอะมากและต้องแอบบอกอย่างหนึ่งว่าสอบเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้อัตราไม่จำกัดนะครับน้องสามารถสอบได้ขอให้น้องทำคะแนนผ่านต้องได้เป็นแน่นอน
อืม อ่าครับผม
นะครับ ทีนี้ มาอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
ที่หนึ่งฝั่งครับนี่หนึ่งคนครับพี่เหนือครับ
ในห้องพิจารณาคดีการที่จะมามีเรื่องกันในห้องนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีสองคนมีเรื่องมีปัญหากันใช่ไหม
ครับ
อีก
เดี๋ยวให้พี่เหนือแนะนำครับ
คนนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นก็เรียกว่าเป็นฝ่ายจำเลยฝั่งนู้นเนี่ยเขาฟ้องมาใช่ไหมฮะเขาฟ้องมาฝั่งนี้ก็ทำหน้าที่ต่อสู้ในการพิจารณาคดีประเทศไทยเราเนี่ยใช้ระบบพิจารณาคดีแบบกล่าวหาถ้าเป็นแบบศาลยุติธรรมนะฮะก็คือฝั่งหนึ่งก็อ้างว่าเขาเนี่ยทำผิดอีก
ครับผม ครับ อันนี้โจทย์ฝ่ายโจ่ทย์
ใช โจทก์จำเลยก็ต้องต่อสู้ว่าไม่ผิดยังไงนะครับแล้วก็ศาลเนี่ยท่านก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลแล้วก็พิจารณาไปนี่คือกระบวนการพิจารณาแล้วทีนี้ตรงกลางเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่เมื่อกี้นี้
จำเลย ตรงนี้ครับพี่เหนือมาครับตรงกลางครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าคอกพยาน
อ่า
ใครก็ตามมาตรงนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์เป็นจำเลยหรือเป็นคนที่มาให้คำข้อมูลเนี่ยเขาจะเรียกว่าพยานทั้งสิ้น
ครับ อ่า
แล้วเวลาก่อนที่จะพิจารณาคดีนะครับเขาจะต้องมีการสาบานตน
อ๋อ
นี่เขาจะมีคำสาบานตนเป็นชายก่อน
สาบานตนเป็นคำกล่าวสาบานตนใช่ไหมครับแต่ละที่เหมือนกันไหมครับพี่เหนือครับคำ
แตกต่างไปตามพื้นที่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีก็อาจจะอ้างอิงเอาความเชื่อทางศาสนา
อ๋อครับ
นะครับอย่างเราเนี่ยอย่างท่านในโคราชเราจะได้ยินว่ามีการกล่าวถึงท้าวสุรนารี
คุณย่าโม
ใช่แต่ถ้าเป็นในกรุงเทพก็อาจจะเป็นพระสยามเทวาธิราชอะไรอย่างนี้สุดแท้แต่มีคนเดียว
อ๋อแหล่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ที่ไม่ต้องสาบานตนก่อนพิจารณาคดี
ครับ
เป็นพระสงฆ์ครับพระสงฆ์ไม่ต้องสาบานตนก่อนพิจารณาคดี
ทำไมล่ะครับพี่เหนือ
เป็นพระถือศีล127ข้อแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมีศีลสูงแล้วไม่ต้องกล่าวสาบานตนถือว่า
อ๋อ ครับ
เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเขาก็เลยให้สิทธิพิเศษไม่ต้องสาบานตนนั่นเองเพราะว่าถ้าพระพูดจาที่ไม่ใช่ความจริงก็จะเป็นมุสาวาทา
ครับผม ครับ อ๋อผิดศีลอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่เหนือครั่บ
ใช ใช่
เห็นไหมครับบอกเลยว่านี่คือศาลจำลองนั่นเองครับแล้วก็ตำแหน่งแต่ละต่างครับที่พี่เหนืออธิบายไปเนาะบอกเลยว่าบอกเลยเขาเรียกว่าอะไรพี่เหนือจะใช้คำว่าอะไร
บทบาทละ
บทบาทแต่ละบทบาทเนาะมีความ
มีความสำคัญในกระบวนการยุติธรรม
สำคัญนั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งคำครับที่พี่เหนือบอกว่าเนติ
นะฮะ เนติบัณฑิต
ตรงนี้ คืออะไรครับพี่เหนืออธิบายน้องๆหน่อยครับ
เนติบัณฑิตคือการศึกษาต่อในทางกฎหมายแบบเพียวๆนะครับซึ่งคนที่เรียนเนติบัณฑิตได้เนี่ยก็จะต้องจบนิติศาสตร์เท่านั้นแหละ
ครับ อืม
นะครับแล้วเวลาไปสอบพอเรียนจบเนติบัณฑิตจะได้ใส่ครุยแบบที่เราเห็นทั้งอัยการทั้งทนายความเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวให้น้องมายืนให้ดูแล้วกันครับ
เชิญ
มาตรงนี้ครับมาหาอาจารย์ครับหาพี่เหนือครับ
นี่เป็นตัวอย่างนะครับ
คนสวย จะให้มาดูครับเป็นตัวอย่างครับ
นี่คือครุยเนติบัณฑิตนะครับหรือว่าทนายความก็จะคุยนี้เหมือนกัน
ใช่ไหมครับ
นะครับคนที่จะใส่ชุดครุยนี้ในการพิจารณาคดีในการเข้าเขาเรียกอะไร สอบตัวทนายเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปขึ้นเป็นวิสามัญก่อนก็จะใส่ชุดเนี่ยได้เหมือนกัน
อ่าครับ อืม
นะครับแล้วเวลาว่าความก็ใส่ชุดนี้นะเวลายืนสืบเขาก็ยืนสืบตรงเนี้ยใส่ชุดอย่างนี้แหละยืนอู้อย่างเท่
อ่า
นะครับเวลายืนก็จะเป็นลักษณะนี้
ในส่วนของกฎหมายครับก็จะมีในส่วนของตาอะไรพี่เหนือเป็นตาอะไร
ตาชู
ตาชูเขาเรียกว่าตาชูนะครับ
ตาชู มีแบบนี้ใช่ไหมฮะแบบนี้ใช่ไหม
มันคล้ายๆตาชั่งนะครับแต่ไม่ใช่ตาชั่งนะครับน้องๆเขาเรียกว่าตาอะไรนะพี่เหนืออีกหนึ่งครั้งตาชูนั่นเองครับ
นี่ฮะ ตราชู เป็นตราชูมีลักษณะเป็นตราชั่งมีถาดชั่งผูกอยู่สองข้างของคันชั่งครับมีลักษณะของการถ่วงดุลระหว่างซ้ายกับขวาเพื่อที่จะยืนยันว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด
อืม
นี่เป็นนัยยะความหมายที่ปรากฏนะครับในคติของฝั่งต่างประเทศเขาจะมีเทพีเดมิทิส
อืมครับ อ๋อ
มือซ้ายถือดาบมือขวาถือตาชูเนี่ยแหละครับซ้ายถือดาบก็เอาไว้ฟาดฟันความชั่วตาชูเนี่ย
อืม ของเราก็เป็นดาบใช่ไหมพี่เหนือตรงนี้
ใช่ส่วนตาชูก็เอาไว้ชั่งความยุติธรรมนะครับเอพิเดมีทิส
ใช่ไหมครับ อ่า
คติแบบนี้ฮะจริงๆการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยจะบอกว่ายากไหมผมว่าก็สุดแท้แต่ว่าใครชอบไม่ชอบแต่ต้องยอมรับว่าอย่างไรเสียไม่ว่าเราจะทำหน้าที่บทบาทอะไรในสังคมกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราทั้งสิ้น
อ่า ครับ อ่า
นะครับ
น้องๆคนไหนครับที่ดู Live สดอยู่ตอนนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่บูมพี่เหนือนะครับจะเป็นในส่วนของฟรีค่าสมัคร
อืม
1,000 บาทครับแล้ววันนี้ครับพี่บูมพี่เหนือมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะพี่เหนือเราจะมีส่วนลดให้น้องๆที่
อือฮึ
5,000 บาทครับใครที่บอกว่าตัดสินใจมาเรียนกับเราก่อนวันที่
อือฮึ
30 เมษายนครับพี่เหนือเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็นิติศาสตร์ของเราครับมีการเรียนถึง2รูปแบบด้วยกันนะครับผมพี่เหนืออธิบายน้องๆครับ
ใช่ ตอนนี้มี2รูปแบบนะครับเป็นภาคปกติกับกลุ่ม
ครับ
block course
block course คืออะไรครับพี่เหนือครับ
ก็เรียนเราจะเรียนแบบทีละวิชาเรียน1วิชาจบแล้วก็สอบแต่ว่าเราเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้เช่นเดียวกัน
อ่า อืมต้องเห็นในส่วนของการเรียนตรงนี้ครับพี่เหนือมีน้องๆที่รับราชการอยากให้พี่เหนือแนะนำน้องๆที่บอกว่าเป็นตำรวจอยู่แล้วเป็นทหารอยู่แล้วแต่อยากจะมาเรียนเพิ่มในส่วนของ
นะครับ ใช่
block course ตรงนี้ครับมีแผนการเรียนยังไงให้น้องๆครับ
อืม สำหรับตอนนี้ถ้าเป็นน้องที่เป็นนักเรียนในสิบตำรวจอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับก็จะมีรูปแบบหลักสูตรที่เรียน1ปีครึ่งถึง2 ปีนะครับแล้วก็มาเรียนในภาคเสาร์อาทิตย์เอาหลักสูตรที่เราผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรเนี่ยจบที่ไหนก็ตามแล้วก็มาโอนรายวิชาเข้าเรียนกับเราก็จะได้เรียนในระยะที่สั้นขึ้นนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในรูปแบบพิเศษที่พิเศษสำหรับตำรวจเลยทีเดียวต้องบอกแบบนี้
ครับ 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 อ่า เป็นในส่วนของสิทธิที่เราให้กับคนที่บอกว่ามีงานทำแล้วอยากมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อจะต่อในส่วนของการทำงานนั่นเองนะพี่เหนือเนาะ
ใช่ ใช่ อ่า ถ้าเป็นตำรวจจบมปลายจบจากศูนย์ฝึกเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่95,000
ครับ ครับ โอ้โหถูกมากพี่เหนือ
แล้วผ่อนแล้วจ่ายเป็นรายเดือนด้วยนะ
สามารถจ่ายเป็นรายเดือนได้ด้วยอ่า
ใช่ ส่วนถ้าเป็นตำรวจจบปริญญาตรีอื่นๆที่ไม่ใช่นิติศาสตร์นะครับจบปริญญาตรีอื่นแล้วสมัครก็ค่าใช้จ่ายที่85,000
ครับ ครับ
บาท
จบเร็วที่สุดในกี่เวลาเท่าไหร่ครับพี่เหนือครับ
จบได้ภายใน1ปีครึ่ง
1 ปีครึ่งครับใครที่บอกว่าอยากจะมาเรียนนิติศาสตร์ครับแล้วอยากจบเร็วๆเพื่อในเอาไปประกอบวิชาชีพหรือว่าเอาไปทำงานนะพี่เหนือเนาะบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนในส่วนของ block course นะครับ
ใช่แล้วหลายคนสงสัยอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะหลักสูตรเราเนี่ยที่ไหนรับรองบ้างก็ต้องบอกว่าเนติบัณฑิตก็รับรองสภาทนายความรับรองกพรับรองกระทรวงอวรับรองนะครับเพราะฉะนั้นสามารถมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ามหาวิทยาลัยอื่นทุกประการเลย
ครับ อ่า นะครับใครที่บอกว่าจะมาเรียนนิติศาสตร์ครับวันนี้ครับกฎหมายมีความสำคัญยังไงพี่เหนืออธิบายไปแล้วนั่นเองครับเนาะแล้วก็อยากให้พี่เหนือครับแนะนำน้องๆว่าทำไมจะต้องเรียนนิติศาสตร์ที่มวงพี่เหนือ
นะครับ
เรามีข้อดียังไงที่ทำไมน้องๆต้องมาเรียนที่นี่
ต้องบอกว่าเราให้ความดูแลทุกคนที่มาเรียนกับเรานะครับโดยเฉพาะเวลาที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมีการวางแผนการเรียนนะครับในทุกๆปีถ้าเกิด
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยธรรมดาเนาะเรียนไปก็อาจจะมีพลาดพลั้งได้บ้างสำหรับบางคนก็จะมีวิธีการสำหรับการวางแผนเพื่อให้จบตามหลักสูตรได้
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็มีการตอนนี้เรากำลังทำโครงการเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสู่โลกวิชาชีพอาจจะมีการติวตั๋วทนาย
ครับผม อ่า
วางแผนการเรียนเนติบัณฑิตวางแผนการสอบข้าราชการให้
ครับ
นะครับมีการติวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ
บอกเลยครับว่าที่นี่ครับดูแลเหมือนครอบครัวเหมือนที่บูมเน้นย้ำเสมอครับว่าจุดเด่นของมหาวิทยาลัยของเราครับคือดูแลทุกคนที่เข้ามาครับหรือบุตรหลานของทุกคนครับเหมือนครอบครัวนะครับผมดูแลเหมือนดูแลทุกอย่างนะพี่เหนือเนาะปรึกษาได้หมดทั้งเรื่องการเรียนเรื่องส่วนตัวแต่ยกเว้นเรื่อง
อืม อืม อ่า เรื่องเงินละ
เงินครับเน้นย้ำคือยกเว้นเรื่องเงินครับแล้วเราจะมาฟังในส่วนของน้องๆที่เรียนนิติศาสตร์บ้างว่าทำไมน้องๆถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่เดี๋ยวขอเชิญน้องๆหนึ่งคนครับคนสวยครับมาหาพี่นี้ครับ แต่พี่จะถามว่าทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจมาเรียนนิติศาสตร์ครับ
ค่ะเพราะว่า ความฝันนะคะก็คืออยากเป็นทนายความค่ะก็เลยต้องจบนิติศาสตร์ก่อนค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนที่มวงชวลิตกุลครับ
เพราะว่าที่นี่นะคะห้องเรียนและการเรียนการสอนเนี่ยมีอุปกรณ์การเรียนที่ครบครันค่ะแล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำแล้วก็มีอาจารย์พิเศษที่คอยดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ
เชิญชวนน้องๆหน่อยครับ
ค่ะน้องๆคนไหนนะคะที่คิดว่าตัวเองไม่ชอบอ่านหนังสือเลยจะเรียนนิติศาสตร์ได้ไหมนะคะพี่คิดว่าถ้ามีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะสามารถที่จะเรียนได้แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองได้ค่ะ
อันนี้อยู่ปีไหนแล้วครับ
ปี3แล้วค่ะ
ปีสามใช่ไหมครับก็ใครที่บอกว่าอยากจะมาเรียนนะครับก็ให้ดูคำแนะนำหรือว่าดูน้องๆเป็นตัวอย่างว่านิติศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดครับทุกคนสามารถเรียนได้ขอแค่คุณมีความตั้งใจเนาะแต่เรามาปรับพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่เหนือเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขาวสวยครับเดี๋ยวขอคุยกับพี่เหนือต่อนิดหนึ่งครับพี่เหนือครับพี่เหนือครับพี่เหนือแนะนำน้องๆหน่อยว่า เชิญชวนน้องๆหน่อยครับให้มาเรียนที่มวงหน่อยครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากเรียนกฎหมายนะครับหรือแม้แต่มุ่งหวังในการทำประกอบอาชีพดังเกี่ยวกับราชการก็แล้วแต่
ครับ
หรือแม้แต่อยากจะทำประกอบธุรกิจนะฮะ เส้นทางใดก็ตามเนี่ยต้องบอกว่ากฎหมายมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของพวกเราการที่เราเรียนรู้กฎหมายไว้ก็เหมือนกับเราติดอาวุธให้กับตัวเองป้องกันตัวเองได้สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองได้ฉะนั้นมาเรียนรู้ครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรามาเป็นพี่น้องกันกับเรา
ครับ มาเป็นครอบครัววงชาวลิตกุลครับก็จะมีอาจารย์เหนือแล้วก็อาจารย์ในส่วนของคณะนิติศาสตร์ครับดูแลทุกคนไม่ต้องกลัวครับว่ากฎหมายไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะพี่เหนือเนาะ
นะครับ ใช่ครับ อืม
ทุกคนครับมาเรียนที่นี่ครับแล้วก็จะได้ซึมซับว่าทุกคนในการใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงอ่ะคุณอยู่กับกฎหมายแน่นอนครับดังนั้นครับการที่คุณตัดสินใจมาเรียนกฎหมายคุณเป็นคนที่คิดถูกแล้วพี่เหนือถูกไหม
อืม
แล้ววันนี้ครับพี่บุ๋มขอให้พี่เหนือครับแจกของรางวัล2รางวัลเป็นเสื้อยืด VU 64ครับให้พี่เหนือ เป็นตั้งคำถามให้น้องๆครับใครที่ตอบเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราแจกของรางวัลเลยครับ
อ๋อจะมีการสุ่มให้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาเรื่องตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้ที่เราพูดไป
ถามตำแหน่งแล้วกันครับพี่เหนือว่าตำแหน่งนี้คืออะไรสัญลักษณ์ของอันนี้คืออะไรโอเคไหมพี่
อ่า เอาถ้าเป็นจุดตรงนี้ก่อนแล้วกันเมื่อกี้เราพูดถึงคอกพยานทุกคนที่มาคอกพยานจะต้องมีการกล่าวคำสาบานตนแต่มีบุคคลอยู่ประเภทเดียวที่ไม่ต้องกล่าวคำสาบานตนเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
คนนั้นน่ะคือใคร
คือใครนะครับ
อ่า
อันนี้คือหนึ่งคำถามครับเราจะแจกเสื้อ VU 64ครับ1ตัวนะครับผมและอีกหนึ่งคำถามครับพี่บุ๋มขอถามแล้วกันครับในส่วนของคำถามครับถามว่าสัญลักษณ์ในส่วนของนิติศาสตร์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่เหนือ
ครับ อืม บอกได้เลยใช่ไหม
ไม่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ของคณะไหมพี่
สัญลักษณ์ของศาสตร์ทางนิติศาสตร์
อ่า
อ่าฮะ
คืออะไรครับ โอเคไหมครับ
ศาสตร์ทางกฎหมายนิติศาสตร์แต่สัญลักษณ์สิ่งเนี้ยพอพูดถึงปุ๊บรู้เลยว่าเป็นกฎหมายเนี่ย
อ่า
คืออะไร
นะครับสุดท้ายครับก่อนที่เราจะจากกันครับเดี๋ยวพี่บูมฝากในส่วนของโปรโมชั่นแล้วกันครับวันนี้ครับเป็นในส่วนของฟรีค่าสมัคร 1,000 บาทครับใครที่บอกว่าตัดสินใจมาเรียนกับพี่บูมก่อนวันที่ 30 เมษายนครับลดอีกที 5,000 บาทครับแต่ใครที่บอกว่าหนูไม่มีค่าเทอมพี่บูมทางบ้านบอกว่ามีปัญหาภาระหลายอย่างครับวันนี้ครับพี่บูมบอกเลยว่าเรามีในส่วนของกองทุนกู้ยืมครับทุกคนสามารถกู้ยืมได้จ่ายเพียง 2,000 บาทครับคุณเรียนจบ 4 ปีครับแล้วก็มีในส่วนของรายเดือนให้คุณด้วยเดือนละ 3,000 บาทนั่นเองครับแล้วก็วันนี้ครับใครที่บอกว่าอาทิตย์หน้าจะไปเจอคณะไหนใช่ไหมครับแล้วก็วันพุธเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกหนึ่งครั้งวันนี้ครับก็ยังไงต้องขอบคุณพี่เหนือนะครับพี่เหนือครับแล้วก็จะกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งในส่วนของ
ยินดีครับ
ครบรอบทั้ง8คณะแล้วเราจะเวียนมานิติศาสตร์อีกหนึ่งครั้งครับให้พี่เหนือเอาในส่วนของบัณฑิตครับที่จบไปแล้วมีงานทำเอามานั่งคุยกันนะครับผมเราอาจจะไปนั่งคุยกันอยู่ศาล
อืม อืม
โอเคไหมพี่เหนือ
ได้เลย
เนาะไปถึงในส่วนของที่ทำงานจริงๆนะครับพี่เหนือเนาะแล้วก็ไงเดี๋ยวบุ๊บนะพี่เหนืออีกหนึ่งครั้งครับวันนี้ขอบคุณพี่เหนือก็ยังไงครับก็ฝากน้องทุกคนครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่บูมพี่เหนือนะครับแล้วก็ในส่วนของฟรีค่าสมัครครับวันนี้สามารถสมัครมาได้เลยครับเนาะในวันนี้ครับเดี๋ยวก็ไงเดี๋ยวให้พี่พิมพ์ครับแพนกล้องแนะนำน้องอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อืม ได้เลย ครับ ยินดีครับ